นี่ตอนนี้เราวิ่งแปดสิบละลองมาวิ่งขึ้นทางนี้อีกดีว่ามันจะได้ไหม มาสิวิ่งแปดสิบไมล์ละวุ้นเอ้ยอุ้ยได้แล้วว่ะ โอ้โหโคตรเท่ ดีใจ
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น มิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความแตกแยก แตกนอก หรือแตกใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชม ไอ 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 ไอ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Sonic Speed Simulator ตอนนี้ผมก็เป็นโซนิกแบบโซนิกจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้จักขนดียังเสมือนจริงมากๆเลย โอ้เหมือนขนหมอยเลย ตอนนี้เราก็มีอยู่ในโลกแห่งความเร็วของเจ้าหนูเม่นสายฟ้า ดูดิโอมีโปสเตอร์หนังด้วย แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังวิ่งแบบกากๆนะดูดิ อืด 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 โอ้ให้เด็กแบเบาะมาคานยังจะไวกว่ากูวิ่งตอนนี้กูบอกเลย ดูนะครับ เมื่อเรากินเม็ดยาบ้าไปเรื่อย เราก็จะวิ่งเร็วขึ้นไปเรื่อย อืบ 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 ทำไมมัน มัน มันยังเท่าเดิมแล้วว่าเกมโกหกกูแล้ว อืบ อ้าว โอ้ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ เอ้ย แบบนี้มันมี obby ด้วย ดูทุกคน Green Hill Obby แต่ว่าตอนนี้เราเข้าไม่ได้ เพราะว่าเราต้องเวลสิบห้าก่อน โอ้ กูเพิ่งเวลหกเพื่อนๆ ไปตามเก็บเม็ดยาบ้ากันต่อ นี่นอกจากเราจะวิ่งแบบปกติได้นะ เรากระโดดแล้วพุ่งอย่างนี้ได้ด้วย โคตรเท่เลยดิ โอ้โห เร็วกว่าวิ่งปกติอีก กระโดดแล้วก็มีแบบชาร์จพุ่งด้วย อีดปุ้ง โอ้โห อย่างเฟี้ยวอะครับ ระหว่างนี้เราก็เก็บไปเรื่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราเวลสิบห้าเราจะไปลองวิ่ง obby ตรงที่ผมเห็นเมื่อกี้ดู เอ้ย วิ่งนั่นมันขึ้นไปนู่นว่ะ ไปดิ ตามมันไปดิ อืบ อืบ ไปได้ไหม ไปได้ไหม <laughs> ไม่ได้อะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีแต่คนวิ่งขึ้นได้วะ เอ้ย ไอ้นี่ก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ วายวาย กาก กากเหมือนกูเลย นี่ทุกคนผมมาสังเกตเห็นว่าตรงนี้มันมีตู้ไข่เอาไว้ให้สุ่มสัตว์เลี้ยงด้วย ซึ่งสัตว์เลี้ยงพวกนี้มันก็น่าจะ มี status เพิ่มความเร็ว อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างเงี้ยที่มันบอกอะเห็นไหม แต่ราคาสุ่มมันสามร้อยบาทนะ ตอนนี้ผมมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท ยังไม่พอ เดี๋ยวเราต้องไปวิ่งวิ่งราวเก็บตังค์เพิ่มก่อน อีกไม่นานหรอกแป๊บเดียวก็ได้ ไปไป เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราใกล้จะเวลสิบห้าแล้วเออเรียบร้อยสิบห้า obby เปิดพอดี ไหนวิ่งเข้าเลยแล้วกัน ไป ไหนว่า obby กดกระโดดสองครั้งเหรอ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ ลายตาเย็ดแหมม เฮ้ยสนุกเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย ได้แล้วเหรอ เฮ้ยได้ตังค์ได้ตังค์หนึ่งพันบาท <gasps> เฮ้ย ตรงนี้มันก็มีกล่องเปิดไข่เหมือนกันเดี๋ยว แต่ว่านี้มันหกร้อยบาทอะ เอาไงดีวะทุกคน จะเอาหกร้อยหรือว่า สามร้อยดี ผมตัดสินใจแล้วผมเอาไอ้กล่องสามร้อยดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เยอะๆไงมันจะได้คุ้มๆ ไปเลยกล่องแรกเพื่อนๆ เอ้ยได้รอยเท้า เอาอีกเอาอีกเอาอีกอยากได้สัตว์เลี้ยงเยอะๆเอ้าได้อันเก่าอะไรลูกพี่อันเก่าอ่ะมาทำไม มันเอามาทำไมอุ้ยสัตว์เลี้ยง อันนี้สามเอ้ยอันนี้สี่อุ้ยสัตว์เลี้ยงอีกแล้ว สวยได้สัตว์เลี้ยงมาสองตัวแล้วก็รอยเท้ามาสองอันนะเดี๋ยวเราลองเอาไปใส่บ้างดีกว่า ใส่ซิใส่ซิ นี่คราวนี้แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่บินตามแล้วสองตัวกับรอยเท้าสีเขียวโง่ๆหางเขียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าวิ่งเราเริ่มแบบเร็วละ ลองนี้ลองตรงนี้ดิมันจะวิ่งขึ้นได้ยังวะ มาพี่วิ่งเร็วน้องขอขึ้นหน่อยโอ้ยังไม่ได้เหมือนเดิมวิ เดี๋ยวเถอะถ้าเราวิ่งไวเราจะมาวิ่งวนให้ดู นี่ตอนนี้เราวิ่งแปดสิบละลองมาวิ่งขึ้นทางนี้อีกดีว่ามันจะได้ไหม มาสิวิ่งแปดสิบไมล์ละวุ้นเฮ้ยอุ้ยได้แล้วว่ะ โอ้โหโคตรเท่ ดีใจ โคตรเท่อะเมื่อกี้แบบวิ่งวนเป็นวงกลมอย่างเท่น้องๆ แล้วจริงผมก็ว่าเราวิ่งแบบเริ่มไวมากแล้วนะถ้าเกิดแบบเทียบกับตอนแรกๆที่แบบขาก็ยังก้าวไม่ไปอ่ะตอนนี้แบบหืม speed มากอ่ะจะมองไม่ทันละไวเกิน เอ้ยเบรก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  มาซื้อของสักหน่อย ซื้อได้หลายอันเลยนะรอบนี้เรามี สี่พัน บาทมั้งเมื่อกี้ โอ้ common เองเหรอ เอา uncommon uncommon อุ้ย rare อู้ได้ rare มาหนึ่งอันทุกคน ดูดิเจ้าน้องสีม่วงและเส้นสายสีดำ มันเส้นแบบขนหมอยยาวๆตามตูด <laughs> แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราแบบน่าจะวิ่ง obby ครบทุกอันแล้วนะสำหรับ map แรก เรามาดูตรงนี้ดิ เราจะไปวิ่งได้หรือเปล่า ไปเลย นี่ตอนนี้เราก็ข้ามมา map ที่สองของเกมแล้ว ไม่มีไข่ด้วยโอ้คราวนี้ไข่ สี่พัน บาทซึ่งไม่มีแน่นอนโอ้เมื่อกี้เราไม่น่ารีบซื้อเลยเราน่าจะมาซื้อที่นี่ ที่นี่เหมือนทะเลทรายที่ไม่มีคนวิ่งเลยอะเราวิ่งอยู่คนเดียวแล้วคราวนี้โคตรเหงาเลย ไม่น่ารีบมาเลย เพื่อนก็ไม่มี นี่เรามาลองแข่งดูรอบนี้ผมว่าเราอาจจะได้ที่สองนะถ้าไม่ก็ที่หนึ่งอะเพราะว่าเราแบบดูดิ มีแต่คนกากากกวก โอ้เมนี่อะโหดกว่าเราคนเดียว มันเป็นโซนิกตัวปลอมมามันก็เลยโหดโอ้มันโกงอะมาใช้ร่างโซนิกตัวปลอมไม่เหมือนเราเป็นโซนิกตัวจริง ทุกคนแต่ตอนนี้เราเลเวลตันแล้วนะดูดิมันบอกว่าเราเวลตันแล้วให้เราไป rebirth เนี่ยปุ่ม rebirth ก็คือการจุตินั่นเอง rebirth จะทำให้ เอ็กซ์ พี คูณสองแต่เราจะกลับมา เวลหนึ่งใหม่แล้วก็จะได้ตังค์ด้วยโหสุดยอดไปเลย กดไปเลย นี่เรากด rebirth แล้วเราก็เด้งกลับมาที่โลกหนึ่งพร้อมกับการวิ่งโง่ๆเหมือนเดิม เหมือนตอนที่กูเข้าเกมครั้งแรกเลยเย็ดเปียก ด้วยพลังแห่งการจุติมาเมื่อกี้ทำให้เราวิ่งราวยาบ้าและเส้นทองได้ไวขึ้น อย่างรวดเร็วทันใจแป๊บเดียวแล้วก็เวลสามสิบแล้ว เดี๋ยวเราข้ามไปโลกต่อไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าเราข้ามได้ละ ไป เอ้ยลองไปวิ่งแข่งอีกสักหน่อยละกัน เผื่อรอบนี้เราชนะ ไหนดูซิมีใครโอ้แต่เจ้าพวกนุบนุบ แพ้เราแน่นอนพวกนุบนุบทั้งหลาย ขนาดวิ่งมันยังวิ่งผิดทางเลยมันไปวิ่งทางโน้นนะทุกคนดูดิ โอ้ยวิ่งชน ยังไม่มีใครวิ่งนำเราเลยนะน่ะโอ้เข้าเส้นชัยแบบชิวๆได้ที่หนึ่ง ได้เงินฟรีมาเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาสุ่มไอ้นี่ดีกว่า สี่พันบาทสุ่มได้สองอัน แรก ปึ๊บโอ้โหเพื่อนนี่สี่พันบาทกูกูได้อันกากสุด ปึ๊บโอ้โห เฮ้ยสี่พันบาทกูสี่พันบาท ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ผมวิ่งวนมาเนิ่นนานจนตาผมเริ่มจะลายละ การกินยาบ้ากับวิ่งราวทองคำนี่มันช่างเหนื่อยจริงๆสำหรับใครที่อยากมาเล่นก็ลองเข้ามาได้นะครับแมปชื่อว่า Sonic Speed Simulator เกมมันไม่มีอะไรให้คิดมากเลยนอกจากวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็เก็บของไปเรื่อย อย่างเดียวก็คือมึงลายตาแน่นอน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวไปอ้วกก่อน